ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เชลซี สอง ลิเวอร์พูล หนึ่ง น่าผิดหวังหลายคน ตัดเกรดแข้งหงแดงเกมพ่ายสิงห์บลู หงแดงลิเวอร์พูลโดนยิงนาทีบาปอีกแล้วแถมปราชัยติดต่อกันเป็นเกมที่ สาม รวมทุกรายการ หลังออกไปแพ้เชลซี หนึ่งต่อสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดบิ๊กแมตช์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา และนี่คือผลสอบของลูกทีมอาร์เนอร์ สล็อตแต่ละคนในแมตช์นี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง จอร์จี้ มามาดัสวิลลี่ หกจุดห้า คะแนน เสีย สอง ประตูในแบบที่เข้าใจได้และก็มีเซฟสวยๆ หนึ่งถึงสอง ครั้งช่วงท้ายเกม คอเนอร์แบรดลีย์ ห้า คะแนน ช่วยเกมรุกไม่ได้แถมเล่นไม่ค่อยระวัง จนถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรก เพราะเสี่ยงได้ใบแดง ถือเป็นเกมที่น่าผิดหวังสำหรับเจ้าตัว อิบราฮิมาโกนาเต้ หก คะแนน ฟอร์มยังแกว่งมีจ่ายบอลเสียง่ายๆ แต่ก็มีบางจังหวะที่ช่วยเกมรับได้ดี เฟอร์กิลฟานไดกัปตันทีม หก คะแนน อาจไม่มีจังหวะผิดพลาดแต่การเล่นบางจังหวะไม่ค่อยละเอียด มิลอส เคอร์เคซ ห้าจุดห้า คะแนน เกมรับไม่มีอะไรพลาดแต่การช่วยเกมรุกยังน่าผิดหวัง ไม่มีทีเด็ดในการเปิดบอลจังหวะได้เสีย ไรอันกราเฟนแบก หก คะแนน เป็นอีกเกมที่ต่ำกว่ามาตรฐานแถมมีจังหวะจ่ายบอลเสียในพื้นที่อันตรายช่วงครึ่งหลัง อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ห้าจุดห้า คะแนน ชัดเจนว่าสู้พลังแดนกลางของเชลซีไม่ไหว แทบโดนกลืนหายไปจากเกม โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ หก คะแนน มีสร้างโอกาสสวยๆให้เพื่อนลุ้นจบสกอร์ แต่ฟอร์มโดยรวมยังน่าผิดหวัง เหมือนกำลังอยู่ในช่วงขาดความมั่นใจ การตัดสินใจก็ไม่ค่อยดี โดมินิก โซโบสไล เจ็ดจุดห้า คะแนน ถือเป็นแข้งที่ฟอร์มดูดีสุดของทีมในเกมนี้เลยก็ว่าได้ ครึ่งแรกเล่นเป็นกลางรุกซึ่งก็ทำได้ดีพอสมควร มีจังหวะเกือบทำประตูได้ก่อนถอยไปยืนแบ็คขวาแทนแบรดลีย์ที่ถูกเปลี่ยนออกช่วงครึ่งหลัง และก็มีจังหวะสกัดบอลสวยๆให้เห็น โกดี้กัคโป เจ็ด คะแนน ถึงแม้มีบางจังหวะที่ตัดสินใจไม่ดี แต่ทำได้เยี่ยมกับจังหวะเข้ากระทุ้งประตูตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง อเล็กซานเดอร์ อิซัค หกจุดห้า คะแนน เป็นเกมที่เล่นยากโอกาสยิงแทบไม่มีแต่อย่างน้อยมีชื่อเป็นคนแอสซิสต์ให้กัคโปยิงประตู หนึ่งต่อหนึ่ง ตัวสำรองที่ได้ลงเล่นฟลอเรียน เวียร์ตซ์แทนแบรดลีย์นาทีที่ สี่สิบหก หก คะแนน ลงไปก็สร้างโอกาสสวยๆได้ทันที แต่น่าเสียดายที่ซาลาห์ยิงไม่เข้า หลังจากนั้นก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ ติดติดขัดขัดเหมือนเดิม แอนดรูโรเบิร์ตสันแทนเคอร์เคสนาทีที่ ห้าสิบห้า หก คะแนน ช่วยเกมรับได้ดีมาตลอดจนกระทั่งมาเสียท่าช่วงทดเจ็บที่ปล่อยให้เอสเตวาวกดประตูชัยให้เจ้าถิ่น เคอร์ติสโจนแทนโกนาเต้นาทีที่ ห้าสิบหก หกจุดห้า คะแนน เล่นง่ายช่วยให้การเล่นของทีมดูลื่นขึ้น อูโกเอกิติเก้แทนอีซักนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ หก คะแนน สร้างความแตกต่างได้แต่ก็มีบางเพลย์ที่ทำได้ดี วาตารุเอนโดแทนแมค อัลลิสเตอร์นาทีที่ แปดสิบหก ห้า คะแนน ช่วยหยุดเกมรุกเชลซีไม่ได้ ปฏิกิริยาของอาร์เนอร์ สล็อตหลังจากลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ช่วงท้ายเกม สองต่อหนึ่ง ในการไปเยือนเชลซีเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เกี่ยวกับผลการแข่งขัน มันเป็นความพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวังอีกครั้ง อันนี้ชัดเจนมาก มันเป็นเกมที่คล้ายกับนัดที่เจอกับพาเลส แม้รูปเกมจะต่างกันมาก เพราะสไตล์การเล่นของทั้งสองทีมนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ถ้าเปรียบเกมกับพาเลสในครึ่งแรกของเกมวันนี้ ผมคิดว่าเรายังไม่ได้เล่นฟุตบอลได้ดีที่สุด แต่ก็ยังสามารถสร้างโอกาสสำคัญได้ถึง สาม ครั้ง ขณะที่พวกเขามีแค่ครั้งเดียวและก็เปลี่ยนเป็นประตูได้ทันที ซึ่งต่างจากเกมกับพาเลสที่พาเลสมีโอกาสมากมายในครึ่งแรก ส่วนฟอร์มในครึ่งหลังคล้ายกับเกมเจอพาเลส ผมชอบนะ เราสร้างโอกาสได้มากพอที่จะยิงมากกว่าหนึ่งประตูทั้งเมื่อสัปดาห์ก่อนและวันนี้ ผมรู้สึกว่ามีช่วงหนึ่งของเกมที่ผมคิดว่าเราน่าจะชนะแล้ว เราเข้าทำได้ใกล้เคียงหลายครั้ง ทั้งจากจังหวะยิงและจังหวะที่เรามีสถานการณ์ที่ได้เปรียบแบบ สี่ต่อสาม แต่กลับจ่ายบอลสุดท้ายได้ไม่ดีพอ ในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายเกมเปิดแลกกันอย่างชัดเจน ทั้งสองทีมมีโอกาสจะชนะ แต่สุดท้ายเชลซีทำได้ เราทำไม่ได้ เกี่ยวกับคำถามที่ว่าทีมยังคงมองหาความสมดุลอยู่หรือไม่ ผมคิดว่าถ้าคุณเล่นในสไตล์ที่เราเล่นกดดันสูงและเชลซีก็เล่นสไตล์เดียวกัน กดดันสูงเหมือนกัน มันคงจะเป็นเรื่องน่าแปลกใจถ้าทั้งสองทีมซึ่งต่างก็มีคุณภาพในทีมสูงมาก จะไม่สามารถเจาะทะลุแนวเพรสซิ่งของกันและกันได้เลย มันเป็นเรื่องที่ไม่สมจริง คุณมาเยือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยที่พวกเขามีผู้เล่นบาดเจ็บถึง แปด คน คุณก็อาจจะคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับเรา เพราะพวกเขาน่าจะไม่มีตัวเลือกดีๆจากม้านั่งสำรอง แต่ความจริงคือพวกเขายังมีตัวสำรองที่สามารถเปลี่ยนเกมได้อยู่ดี ดังนั้นการจะคาดหวังว่าถ้าคุณเจอกับเชลซีทีมที่ต้องการเล่นบอลจากแนวหลังขึ้นมา และพวกเขาจะไม่สามารถเจาะแนวเพรสของคุณได้เลย มันก็เป็นสิ่งที่ไม่สมจริงเช่นกัน เพราะเราก็สามารถเจาะแนวเพรสซิ่งของพวกเขาได้เหมือนกัน เกี่ยวกับการที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์และอเล็กซานเดอร์ อิซัคกำลังสร้างความเข้าขากัน ยิ่งพวกเขาได้เล่นร่วมกันมากเท่าไหร่ ความเข้าขากันก็จะยิ่งดีขึ้น ผมคิดว่าสิ่งนั้นคุณได้เห็นบ้างแล้วในครึ่งหลัง ตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังเลยก็ว่าได้ แต่เห็นชัดขึ้นหลังจากที่ผมต้องเปลี่ยนตัวอิบราฮิมาโกนาเต้ออก เพราะเขารู้สึกเจ็บต้นขา ตอนนั้นไรอันกราเฟนแบกถูกดันขึ้นมาเล่นในตำแหน่งนั้น และเราก็สามารถสร้างโอกาสให้แนวรุกได้มากขึ้นในสถานการณ์ที่น่าลุ้นมากกว่าครึ่งแรกอย่างชัดเจน สำหรับผมมันไม่ใช่เรื่องของความไม่เข้ากันหรือว่าพวกแนวรุกยังต้องใช้เวลาปรับตัว สิ่งสำคัญคือในครึ่งแรกเราต้องทำให้การขึ้นเกมจากแนวรับให้ดีขึ้น และเราก็ทำแบบนั้นได้มากขึ้นในครึ่งหลัง นั่นคือเหตุผลที่เราสร้างจังหวะดีๆได้มากมาย รวมถึงโอกาสลุ้นทำประตู และบางจังหวะที่เราน่าจะสร้างสรรค์อะไรได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำ เกี่ยวกับว่าเขาใกล้จะสร้างทีมตามภาพในอุดมคติของตัวเองแล้วหรือยัง ผมคิดว่าคุณไม่มีทางเข้าใกล้อุดมคติของตัวเองได้ง่ายๆหรอก คุณต้องทำงานอย่างหนักเพื่อจะไปถึงระดับที่ต้องการ และในโลกฟุตบอลมันยากมากที่จะรักษาระดับนั้นเอาไว้ เพราะคุณต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งเช่นกัน สิ่งที่ผมหมายถึงคือความสม่ำเสมอ มันชัดเจนว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีผู้เล่นเข้ามาในช่วงเวลาที่ต่างกัน สัปดาห์ที่แล้วเราแทบไม่มีเวลาได้ซ้อมร่วมกันเลย แต่เราก็ยังต้องพยายามหาวิธีผสมผสานผู้เล่นเหล่านี้เข้าด้วยกัน ถ้าวันนี้ผลการแข่งขันออกมาเสมอหรือชนะ ซึ่งทั้งสองอย่างเป็นไปได้ ผมไม่ได้บอกว่าเราสมควรชนะนะ แต่เสมอเราสมควรได้แน่นอน ถ้าเป็นแบบนั้นผลลัพธ์จะถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมเลย เมื่อคุณมองย้อนกลับไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เกี่ยวกับการ rotation ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก การจะ rotation ตำแหน่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย การจะเอาใครสักคนเข้ามาแทนมันก็ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวง่ายๆ นั่นแหละคือวิธีการ rotation แต่ถ้าผม rotation ในเกมกับกาลาตาสราย ผู้คนก็จะบ่นว่าทำไมผมถึง rotation อีก เพราะฉะนั้นใช่ครับมันคือความเสี่ยง เรากำลังพูดถึงโกนาเต้เขาลงเล่นไปแล้ว สาม เกมในรอบ เจ็ด หรือ แปด วัน แถมยังมีการเดินทางไกลไปกลับประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งอีกด้วย มันเป็นเรื่องจริง แต่นั่นแหละคือความสมดุลที่คุณต้องหาให้เจอ เพราะคุณต้องเล่นกับทีมอย่างพาเลสที่เน้นบอลยาวทั้งหมด และทุกลูกตั้งเตะหรือเตะมุมก็มีอันตรายทั้งนั้น ดังนั้นคุณจึงต้องมีเซนเตอร์แบ็กที่ตัวสูงและแข็งแกร่ง และผมคิดว่าถ้าคุณต้องไปเยือนเชลซี คุณก็ต้องใช้เซนเตอร์แบ็กสองคนเช่นกัน แต่เมื่อเราตามหลังหนึ่งต่อศูนย์ผมเลือกที่จะเสี่ยง แต่ถ้าคุณเรียกว่ามันคือความเสี่ยง ด้วยการใช้มิดฟิลด์ไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็ก เกี่ยวกับซาลาห์และคำถามที่ว่าทีมกำลังขาดความเฉียบคมจากเขาหรือเปล่า นั่นแหละน่าสนใจ วันนี้เขาสร้างโอกาสได้เยอะเพราะว่าเขาไม่ได้ลงเล่นกลางสัปดาห์ หรือว่าเขาพลาดโอกาสเพราะขาดความเฉียบคมไปหน่อย ซึ่งเขาอาจจะมีถ้าได้ลงเล่นเกมกับกาลาตาสราย เราคงไม่มีทางรู้แน่ชัด สิ่งที่ผมชอบคือวันนี้เราสามารถพาเขาไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาชอบ และที่ผมเองก็อยากให้เขาอยู่ในจุดนั้น เพราะจากสิ่งที่เขาทำได้ตลอดอาชีพ รวมถึงตั้งแต่ผมมาคุมทีม เขาแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถทำประตูได้จากตำแหน่งเหล่านั้น ผมคิดว่าวันนี้เขามีโอกาสหลายครั้งที่จะทำในสิ่งที่เขาเคยทำมานับไม่ถ้วน แต่สุดท้ายเขาก็เป็นมนุษย์นะ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่ได้โอกาสจะกลายเป็นประตูเสมอ แม้ว่าเราจะรู้สึกแบบนั้นบ่อยๆก็ตาม เพราะสิ่งที่เขาทำไว้เมื่อฤดูกาลที่แล้วและตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่มันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่เขาจะมีเกมแบบวันนี้ มีโอกาสหลายครั้ง อยู่ในพื้นที่อันตรายหลายครั้ง แต่ไม่มีทั้งประตูหรือแอสซิสต์เลย ฟูลแบ็กไม่ไหว เจมี่ เรดแนปตำนานลิเวอร์พูลชี้อดีตต้นสังกัดมีปัญหาฟูลแบ็กกำลังคิดถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน ลูกหม้อผู้ย้ายออกไปเรอัลมาดริดหลังบุกพ่ายเชลซี สองต่อหนึ่ง พรีเมียร์ลีกเสาร์ที่ผ่านมาหงแดงสตาร์ทโดยใช้คอนเนอร์แบรดลีย์คุมเกมรับฝั่งขวาแล้วจบ สี่สิบห้า นาที ถูกเปลี่ยนออกโยกโดมินิกโซโบสไลน์ยืนแทน ไม่ช่วยพ้นความพ่ายแพ้ ลิเวอร์พูลมีปัญหาหลายอย่างที่ฟูลแบ็กทั้งสองข้าง พวกเขากำลังคิดถึงเทรนต์ เรดแนปกล่าวขณะเป็นกูรูหลังเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์พวกเขาเปลี่ยนแบ็คขวามาตลอดตั้งแต่เกมกับเบอร์ลี่ ส่วนวันนี้คอนเนอร์แบรดลีย์มี สี่สิบห้า นาทีที่ยากลำบาก มิลอส เคอร์เคสก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้เช่นกัน ความกดดันที่บอร์นมัธไม่เหมือนการเล่นให้ลิเวอร์พูล และหากคุณบอกว่าโดมินิกโซโบสไลจะเล่นแบ็คขวา ผมจะถามว่าทำไปเพื่อ เขาคือหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวกลางที่ดีที่สุดในโลก ทีมของอาร์เนอร์ สล็อตมีปัญหาทั่วสนาม แต่ที่สำคัญคือฟูลแบ็กโดยเฉพาะเมื่อแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันเจ็บช่วงท้ายเกม ผมจะยังไม่กาชื่อลิเวอร์พูลในตอนนี้ แต่พวกเขากำลังเจอวิกฤตเล็กๆ จากฟอร์มในสนาม ทุกคนของลิเวอร์พูลดูค่อนข้างหลุดฟอร์ม ความมั่นใจของพวกเขาดูตกต่ำ พักเบรกทีมชาติที่จะมาถึงคือโอกาสดีสำหรับรีเซ็ต หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ